เรากลับมาสนุกกันต่อกับศึก12ราศีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาสิ
ใช่ใช่ชั่วร้ายอัปมงคล
ปัดไปทางโน้นฉันจะมาปัดหาฉันทำไมเล่า
ก็ปัดให้แบบไปทางโน้นไง ไอ้จ้า
ปัดอะไร
ปักสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายสิ่งไม่ดีให้ออกไป
จะปัดไปหรือจะปัดมาดูดิวิถีของพัดแกอ่ะมัน
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
มันต้องไปให้สุดไปให้สุด
แต่ถ้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่รู้อยู่ที่เดิม
ตกลงจะไปหรือจะมา
แต่หนึ่งในนี้เขาจะเป็นแบบที่โอว่าก็คือจาก
อยู่ที่เดิม
ร้ายกลายเป็น จากร้ายกลายเป็นดี เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โล่งใจเลยถ้างั้นอาจารย์ลิงเปิดศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้ ดวงจะพลิกผันจากร้ายกลายดี
พี่จ๊ะ
จะเอาเบนเนี่ยเอา
เชิญเปลี่ยนได้นะคะ
นี่ครับ ผมมานี่12ราศีผมจะไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย
ตอบมาตอบว่าราศี
พี่ปัง
ทำไม
เดี๋ยวปังเมื่อกี้ถามพี่ปังว่า พี่ปังช่วงก่อนหน้านี้ดวงไม่ค่อยดีแต่ผมมองหน้าพิธีกรแล้วผมไม่ถูกแน่ๆไป
มาที่พี่ปัง
โอ้โห
อ่ะพี่ปังตอบว่า
โอเค
ราศี ค่ะ
คิดตั้งนานนะครับไม่รู้จะเอาใครนะครับมาลงที่พี่เพชรนะฮะ
คือจริงๆตอนแรกอยากจะตอบตัวเองเพราะว่าเมื่อผ่านมาไม่กี่สัปดาห์นี่เองก็ เขาบอกว่าดวงราศีมีนเนี่ยนะครับจากทุนหายกำไรโหด
ใช่ตอนนี้เป็นไงอ่ะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้เป็นไง
ไม่เหลืออะไรแล้วครับตอนนี้
มันกำลังจะมาดี
อ๋อเอา
มันกำลังจะ
ก็ต้องเป็นผมเมื่อต้องกลับผมเลยครับ
จะเปลี่ยนไหมเล่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ
ข้อนี้ทำให้หนูรู้สึกลังเลมาก
เพราะอะไรคะทำไมหนูถึงลังเลคะเริ่มจากเป็นลบตั้งหลายทีลูก
ไม่ค่ะคือตอนแรกพอเห็นพี่เกิกแล้วแบบว่ามีข้อสงสัยกันก็เลยเปลี่ยนหันไปทางนั้นแทนมีความรู้สึกว่ามีราศีแบบผ่องแผ้วขึ้นมาจากหน้าพี่เหมียวนั่นเอง
ก็เลยตอบว่าราศีธนู
มีความรู้สึกว่าพี่เหมียวดูแบบผ่องใสอะไรอย่างนี้อาจจะแบบว่า
หมอช่วยเยอะหมอช่วยเยอะ อันนี้นะเจอหมอพรทิพย์เอ่ยหมอ
พี่เหมียวเขาไปบิวตี้นะยะเขาลงทุนนะยะ
มีความรู้สึกว่าตอนนี้แบบพี่เหมียวดูแบบเปล่งประกาย
ใช่ดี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 ลูกเกดบอกพี่เหมียวดีเปล่งประกายดีเวลาแกรวยพี่จะได้ยืมตังค์แก
โอเคโอเค
มาน้องเบน
คุณเบนที่เปลี่ยนเพราะได้ยินคุณแจ็คไม่ใช่แล้ว
ใช่ น้องเบนตอบว่า
ดูว่าจะถูก
ราศีกุมค่ะ
ตอบพี่แจ๊ค เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แจ๊คบ้านน้ำท่วมไง
ใช่ใช่
คือรู้สึกว่ามันก็แบบ
ตอบตัวเอง
ผ่านช่วงแบบว่าลำบากอะไรมาเยอะอยู่ แล้วก็เมื่อกี้ตอนพักก็นั่งคุยกันว่าให้พี่อ้อมพายเรือมารับ แล้วพี่อ้อมพายเรือไม่เป็น ปกติพายจากบ้านมารับ2 นาที พี่อ้อมพายอยู่ชั่วโมงหนึ่ง เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเพราะว่าพายชั่วโมงหนึ่งยังพยายามเห็นไหม
พยายามมาก
เจอร้ายไปแล้วเดี๋ยวจะเจอดี
น่าจะเจอดี
เดี๋ยวจะเจอดีแล้วเดี๋ยวจะเจอดีแล้ว
น้องมิ้นน้องมิ้นตอบว่าราศี
พี่เกริก
เมื่อกี้นั่งคุยกับเขาด้วยป่ะฟังเขาคุยป่ะ
คือไม่ได้นั่งคุยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่พี่เบนเขียนเสร็จแล้วพี่เบนอย่างเงี้ย หนูก็เห็น
เอาลอกเขา แอบลอกโดยไม่บอกกล่าว
ไม่รู้ค่ะอันเนี้ยเดาเอาค่ะ
แต่คิดว่าถูก
นะ
ค่ะ
คุณแม่แห่งวงการ commentator ตอบว่าราศี กุมค่ะ
พี่เกริก
ให้เดาว่าเขาลอกทางนี้หรือลอกทางนู้น
แล้วข้อที่แล้วลอกทางนี้ ข้อนี้ก็ลอกทางนู้น
ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลยตั้งแต่เข้าร้านเพชรบ่อยๆเนี่ย
ขอบอกนะมันไม่ใช่ทางของเรา เราไม่ได้หมอดู
ถ้าทายถูกอ่ะ
อุ้ยตายแล้วเราก็เป็นคนที่ศึกษาดี
ข้อมูลดี เก็บข้อมูลไว้เยอะ มาพี่เมียวพี่เมียวตอบว่ารา
พี่เมียวเองเหรอ
อวยพรให้ตัวเองอะค่ะ
อ๋อจากเรื่อง
คือหลังจากที่แบบทำงานในการตลาดสดมา 4-5 ปีแล้วเนี่ยยังยืมตังค์คนคนหนึ่งไม่ได้คิดว่าต่อไปนี้จะยืมเขาได้แล้วล่ะค่ะ
เขามีให้ยืมด้วยเหรอ
เฮ้ยต้องมี
พี่จ๋าพี่ไม่ต้องยืม เดี๋ยวเราจะขายร้านเล็บให้เขา แล้วน้องจะแบ่งหุ้นให้พี่
คนนี้แหละคนนี้แหละ
อยากให้ตัวเองได้อยากให้ตัวเองได้มาพี่เพชรมาค่ะ
บอกไว้ก่อนเลยว่ามีการแก้คำตอบ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงแก้เอาคำตอบก่อนแล้ว
ราศีธนูค่ะนางเหมียวพี่เรียกให้เกียรติเขามากเลยนะคะ
เหตุผลคือเรามองว่าเหมียวเนี่ยเขา on off on off on off อยู่ตลอดแล้วก็คือเขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่าคือทุกปีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ตายยากรุ่นนี้แมวเก้าชีวิต
ตอนแรกเนี่ยตอบตัวเอง
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคือพี่เป็นคนไม่ดูอยู่แล้ว ดูดวงไม่ดูแต่ว่าภรรยาเนี่ยเขาจะดูแล้วเขาจะมาบอกว่าคือหลังจากปีที่แล้วที่พี่ไม่ค่อยดีเขาบอกว่าปีนี้ของพี่จะดีแต่บังเอิญ เบอร์บ้านนั้นตอบไปแล้ว ไม่ใช่เขาตอบไปเราตอบเหมือนเขา ถ้าถูกเขาก็ได้อยู่ดีเราก็ต้องเสี่ยงไปตอบอันอื่นไง
ด้วยเหตุผลนี้ถ้าไปเทียบกับพี่ปังเขาสู้ไม่ได้
มันเป็นทางเล่นเกม
เขาต้องฉีกเอามาน้องเต้นตอบว่าราศี พี่ปังทำไมลูกทำไม
ก็อยากข้องเกี่ยวกับพี่ปังบ้างอะค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันครับอันนี้
พี่ปังไม่ค่อยคุยกับเต้นเท่าไหร่ไง แล้วไม่ใช่หรอกคือแบบว่ายังไงอ่ะก็ยังคงติดตามผลงานพี่ปังอยู่
ดี
ก็ยังไม่ค่อยได้ฟังเพลง
เพลงของเขาที่ดังไหนลองร้องให้ฟังที่เพลงอะไร
ก็ไม่รู้ว่าอะไร
นี่
นั่นแหละ
ของสุเมธไม่ใช่เหรอ
คิดว่าเป็นพี่ปังเพราะว่าช่วงนี้เห็นงานซาซาไปเดี๋ยวจะกลับมาดีแล้วนะ น้องมิ้งค่ะน้องมิ้งแต่ว่าราศี ค่ะ แจ๊คยังไงลูก
ก็เห็นพี่แจ็คกับพี่ปังเถียงกันแล้วไม่รู้จะเลือกใครอะค่ะตอนแรกเลือกพี่ปังแล้วก็
เลือกพี่นะครับพี่ยังไม่มีเมียครับ
คำตอบ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็นั่นแหละจะได้ไม่มีปัญหา
ก็เลยเห็นเขาเถียงกันก็พี่แจ็คเลือกพี่ปังแล้วมินก็เลยเลือกพี่แจ็คละกันค่ะก็น่าจะใช่
มาน้องพรีมค่ะน้องพรีมตอบว่าราศี ธนู
ก็ เดาอยู่ส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็เห็นอาทิตย์ที่แล้วที่เขาคุยกันว่าไม่เคยได้ธงค่ะแล้วอาทิตย์ที่เราก็ได้แล้วกลับได้ธงที่สั้นที่สุดด้วยค่ะ
โอ้
เด็กมีไหวพริบ
ไปก็เลยคิดว่าไอ้ที่ร้ายๆว่าเนี่ยคราวเนี้ยเริ่มดีแล้วน้องเห็นแววเอามาตอบว่าราศีพฤษภค่ะ ตอบว่าเป็นพี่เพชรค่ะ
เดาอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ฟังจากพวกพี่ๆเขาพูดกันด้วยค่ะ
คำนวณมา
ใช่ค่ะนี่ไม่รู้จริงๆ
รวมกันมาเป็นสุดท้ายครบแล้วอาจารย์ลิง
ฟันธงราศีที่ในช่วงนี้ดวงจะพลิกผันจากร้ายกลายดีคือราศี มีคนถูกนะครับ ราศี มีน